สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่ในสูตร3ตัวนะครับ2 3 4นะครับ2 3 5 6 7 8นะครับซึ่งนั่นแหละนะครับก็ตัดเข้า2ตัวนี้ก็มาทั้งนะครับ2สูตรเลยนะโดยเฉพาะในสูตรที่8เนี่ยเกือบเข้า3ตัวแล้วนะครับเป็น1เนาะแต่มันออกเป็น2นะครับเนาะก็บางท่านก็นำสูตรที่7เนี่ยไปจับกับในสูตรที่8เนี่ยนะฮะบางท่านก็ถูกโชคดีกันหลายๆงวดแล้วนะครับเนาะมาดูกันแล้วกันนะฮะว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในผลในงวดที่แล้วเนาะก็ออกไปนะครับไปที่ใน9 6 2 0 0นะก็ตัดเข้าใน2สูตรสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนาะแล้วก็ในสูตรที่นะครับสูตรที่6นะตัดเข้า2ตัวนะครับมาดูในล่าสุดนะเป็นสูตรเดิมนะครับใช้มาหลายงวดแล้วนะครับมาเริ่มต้นด้วยตั้งแต่ในที่ในสูตรที่2เลยนะครับสูตรที่2นะครับก็ในงวดที่แล้วนะฮะก็ตัดเข้านะครับ6 2นะ ก็ถือว่าในสูตรเนี้ย นะครับหลังๆเนี่ยก็ตัวเด่นก็เข้านะใน หลักร้อยหลัก10นี่แหละนะครับ2ตัวจะติดมา1ตัวนะครับล่าสุดจับ3ตัวในสูตรนี้นะครับ4 5 8 9 3นะครับ110หน่วยนะจับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 4 8 3 4 9 3 5 8 3 5 9 3น่าสนใจนะ583นี่เลขรถผมเลยนะรอคอยนะไม่มานะรอแล้วรออีกนะแต่สิ้นปีแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรที่3นะครับสูตรนี้ก็มันก็ถือว่ามันก็ยังเข้าในเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะในสูตรนี้นะครับเนาะแต่ในงวดที่แล้วเนี่ยไม่มาสักหลักเลยนะครับ ล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นนะครับจับ3ตัวก็จะเป็นนะในที่ใน9 9 8 8 9 9 8 0 8 8 0 9 8นะครับสลับในสูตรที่นะครับสูตรที่3ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรที่5นะครับสูตรที่5นั่นแหละที่ผมตีกรอบไว้ว่า ตรงเนี้ยตำแหน่งตรงเนี้ยหลัก10กับหลักร้อยเนี่ยมักมาเลขเด่นนะมี0กับ2มาเด่น2ตัวเลยนะครับล่าสุดก็แสดงว่า5เนาะ5 6 2เนี่ยต้องมีเลขเด่นนะครับ ย้อนไปที่มันชนกัน ชนกัน3นะ100กับ10ก็มาเลขเด่นบนอันนี้ชนกันในที่ใน5เนาะ จะมา5ไหมในบนนะครับจับ3ตัวในสูตรที่5นะฮะก็จะเป็นในที่2 2 5 0 2 6 0 5 5 0 5 6 0เนาะในสูตรที่5นะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่6งวดที่แล้วนะครับก็ตัดเข้านะตัดเข้า2ตัว นะครับ ตัดเข้านะฮะก็จะเป็นในที่ใน6 2นะ ก็ถือว่าในตำแหน่ง10กับหน่วยเนี่ยมาในหลักหน่วยหลายงวดแล้วนะครับเนาะ2 3มา2มา9มา2เนี่ยล่าสุด4 5 8เนี่ยติดไว้ในหลักหน่วยแล้วกันนะอาจจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะครับจับ3ตัวในสูตรนี้นะก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 0 4 8 1 5 8 0นะครับแล้วก็5 8 1นะฮะสลับในสูตรที่6นะครับ ส่วนในสูตรที่7เนี่ยสูตรที่7เนี่ยก็ เนาะ ตั้งแต่คำมาเนี่ย นะก็มีเข้า3ตัวตรงๆอยู่นะครับเนาะ2งวดนะหลังจากนั้น ปึ๊บก็อาจจะมีเข้า2ตัวบ้างเนาะนะครับซึ่งในงวดที่แล้ว มันก็ยังมาในเด่น2อยู่เนาะ มาใน2เนาะ7 2ออกมา6 2นะก็ยังมีในเลขเด่นอยู่ล่าสุดนะครับ ก็เท่าที่ดูเนาะ มันก็อาจจะมีหลุด ถ้าหลุดมันก็หลุดพร้อมกันเลยนะ วันนี้2งวดที่แล้วนะครับในหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยชนกันในที่ใน2แล้วก็ล่าสุดนี่ชนใน2อีกเนี่ยจะมาไหมนะครับเนาะมาไม่มาก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเนาะจับ3ตัวก็จะเป็นที่ใน3 3 2 2เนาะ3 2 3 4 2 2แล้วก็4 2 3นะครับสูตรที่7ส่วนสุดท้ายนะครับล่าสุดนะสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ มันก็ยังมาในเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะในสูตรนี้นี่6 2 0 0โดยเฉพาะในนะครับ3ตัวมา1ตัวเนาะแต่9นี่ไปหลักร้อยนะครับเนาะ6โอเคนะครับล่าสุดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับสลับในสูตรที่8จับ3ตัวนะครับได้3ชุดนี้เนาะก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 8 3 7 8 3 8 8 3โอเคนะครับก็จะเป็นในสูตรทั้งหมดนะครับมีเลยนะฮะ นี่ ในล่าสุดนะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะพิจารณากันได้นะครับเนาะว่าจะมีจะออกไหมนะครับหรือมันอาจจะเข้าอีกไหมสูตรแต่สูตรที่2นี่ก็ตัด2ตัวเข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูสถิติล่าสุดนะครับที่เข้า2ตัวนะครับในสูตรที่2ใน6 8 7 0 6 6 7 4 1ก็ในสูตรที่2เนี่ย มันก็ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยตัดเข้า 4114มาบน นะครับแล้วก็67มาอีกก็แสดงว่าเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วในสูตรที่2เนี่ย นะครับก็ล่าสุดเนี่ยอยู่ในเนี้ยในบนเนี่ย นะครับอย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับในสูตรนี้แต่ผมก็ชอบเนาะในสูตรนี้นะฮะ วันที่แล้วชนกันใน2662เนี่ยล่าสุดก็ชนกันใน48 48นะเขาบอกว่าเลขออกยากนะครับเนาะออกยากจริงนะฮะนี่58ดีกว่านี่เลขรอคอยนะครับเนี่ยนะสองสูตรนี้นะครับมีลุ้นนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันแล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ2ตัวหรือ3ตัวนะครับเนาะนะครับนี่เป็นสูตรเก่านะหรือใครอยากได้สูตร6ตัวนี่นะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเลขก็ออกนะครับ คล้ายๆกันกับในปี63นะครับเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับในตรงเนี้ย ผมว่ามันก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเนาะโอเคนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ